チャラへちゃら笑顔ウルトラ Z で今日もあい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 。
สวัสดีครับผมเบจิต้านะครับไม่ได้พบตั้งนานเลยเนื่องจากผมนะครับไปโดนวัคซีนสูตรไข้มานะครับเลยต้องไปดาวนาแม็กเพื่อไปหาดราก้อนบอลกับเนคุงนั่นเองนะครับมาทำอะไรพี่เน
มาหาศัตรูทำฟิตเนส
ฐานลับเบอร์ปี้ขั้นเทพ ให้ลองกินดู อร่อยไหม ตามสภาพเลยจริงๆก็ไม่ได้ค้นหาอะไรมากหรอกครับแข่งกันกินนะครับดูสภาพแม่งแข่งกันอ้วนตัวจะระเบิดอยู่แล้วเข้าเรื่องเลยดีกว่าคนรอนานแล้วซุปเปอร์ไซย่าแม่งนะครับซุปเปอร์ไซย่าเนี่ยที่เพื่อนๆรู้จักนะครับทำไมเราต้องซุปเปอร์ไซย่าเซ็ตแม่พูดกูยังงงเลยเอาใหม่นี่มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า superset เนี่ยคืออะไรนะครับง่ายๆเลยคือการที่เราออกกำลังกายนะครับแบบแรกเลยที่คุ้นเคยกันดีนั่นก็คือออกหนึ่งท่าปุ๊บตามอีกท่าหนึ่งเลยด้วยกล้ามเนื้อเนี่ยส่วนใกล้เคียงกันนะครับแบบนี้คือรูปแบบแรกนะครับนั่นก็คือมัดใกล้เคียงกันหรือว่ามัดเดียวกันเลยอันนี้คือกลัวจะไม่โดนนะครับเลยต้องซ้ำและรูปแบบที่2เนี่ยก็คือแตกต่างหน่อยนะครับอันนี้เนี่ยเราสาธิตให้ดูเลยนะครับว่าเล่นยังไงนะครับตอนปกติที่ผมเล่นเนี่ยนี่ดูสภาพกลัวกูจะรอดนะครับ น้ำหนักที่สาธิตวอร์มก็ไม่ได้วอร์มอันนี้อย่าไปทำตามนะเรื่องไม่วอร์มเนี่ย ไง อย่าทำใจก่อนสัตว์ นี่สมมติเราเล่นกล้ามเนื้ออกนะครับ 8 ทีพอนะครับอันนี้สาธิตให้ดูพอเราเล่นอกเสร็จเนี่ยเราแทบจะไม่ได้พักเลยนะครับนั่นก็คือเราต่อมัดตรงข้ามมัดตรงข้ามของอกคืออะไรนี่หน้าอกอยู่ตรงข้ามก็คือหลัง มา นี่ เราก็โลไปเลยนะครับ ใช้มัดหลังทำงาน ไป นี่กลัวจะไม่สาธิตให้ดูนะครับนี่คือสภาพเลยรูปแบบที่2นั่นก็คือมัดตรงข้ามกันแป๊บนึงเหี้ยขอทดเวลาบาดเจ็บ มาพูดถึงข้อดีกันนะครับข้อดีของ superset เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับก็คือเวลานะครับมันหาร2เลยสำหรับคนไหนนะครับที่ช่วงนี้ยุ่งยากนะครับแบบเวลาไม่ค่อยมีก็เอา superset เนี่ยไปเล่นนะครับท่ามันรวม2ท่านะครับเวลาพักตัดไปเลยตรงกลางก็คือทำให้เราประหยัดเวลาอย่างมากเลยจากที่1ชั่วโมงอาจจะเหลือครึ่งชั่วโมงเลยก็ได้นะครับสำหรับคนไม่มีเวลาอันนี้ตอบโจทย์มากอย่างที่2เนี่ยนะครับถ้าใครต้องการที่จะเผาผลาญแคลอรี่ค่อนข้างเยอะเนี่ยการที่ผมเล่นแบบเมื่อกี้นี่สภาพมันคือหัวใจมันทำงานแบบฮิตเลยนะครับก็คือขึ้นไปแบบนี้นะครับกลัวกูจะรอดนะครับแบบหัวใจจะวายตายหานะครับนั่นแหละทำให้เราเผาผลาญในระหว่างวันเนี่ยค่อนข้างจะสูงแต่ทีเนี้ยมันก็จะมี research ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวกับข้อเสียของ superset เนี่ยคืออะไรถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเนี่ยมาดูเลยถ้าเพื่อนๆว่างนะครับไปเล่นท่าใหญ่แบบขออันนี้ละกันไม่รู้ใครใส่น้ำหนักไว้ อย่างเพื่อนๆไปเล่น squat อย่างเงี้ย ฟุบ กระดูกลั่นตามสูตรนะครับไม่ได้ warm เหี้ยอะไรเลย ปึ๊บสมมุตินะครับ10 ครั้งแล้วนะครับอันนี้กูขี้เกียจเล่นจริงแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ Mister Wheelchair นะครับตอนนี้เขาก็แข่งกันอยู่ด้วยเนี่ยพอเพื่อนๆเล่นท่านี้เสร็จแล้วนะครับต่อด้วยท่านี้เลยจะขึ้นทำไมเนี่ย นะครับสมมุติเป็น100 กว่ากิโลเพื่อนๆมา deadlift ตู้มเป็น100 โลนะครับอย่าง รับรองมึงได้ไปตามหาดราก้อนบอลเพื่อชุบชีวิตตัวเองแน่นอนนะครับเพื่อนๆมึงคือถ้าท่าใหญ่เนี่ยถ้าเรามาใส่ด้วย superset เนี่ยยิ่ง deadlift กับ squat เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับเพราะว่า performance ของเรานะครับการที่เราจะเล่นได้แบบ squat ได้120อาจจะเหลือ100นึงเพราะว่ามันท่ามันโคตรใหญ่ครับมันใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนแล้วเราก็จะหอบแดกนะครับแบบนี้เลยอารมณ์เหมือนกับว่ากล้ามเนื้อเราเคย performance ยกได้หนักกว่านี้นะครับแต่หัวใจการหายใจเราไม่ทันแล้วนะครับอย่าง deadlift เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องตัดน้ำหนักออกไปเลยถ้าเล่นน้ำหนักเดิมครับมันจะได้พักอันนี้คือ2ท่ารวมกันเลยในระยะเวลายาวเพื่อนๆเล่นไป 3-4 เดือนอ่ะเล่นท่าพวกนี้เนี่ยแน่นอนครับท่าที่2ถ้าเพื่อนๆไม่มาสลับกันเลยอย่างเช่นท่าเมื่อกี้ตุ้มตุ้มตุ้มตัดแรงออก 20% แล้วก็เล่นได้นะครับแต่ท่าที่2เนี่ยพอเรามาเล่น dumbbell row นะครับถามว่าเราเหนื่อยจากท่าแรกมาแล้ว แล้วมาต่อท่านี้เนี่ย นะครับ บางทีเพื่อนๆก็อาจจะหมดแรงก่อนท่านี้มันก็เลย performance ไม่ถึงพัฒนากล้ามเนื้อนะครับก็อาจจะเป็นส่วนด้อยเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้กูนั่งพักก่อน นั่งพัก ยึดไม่เหนื่อยสัตว์ตอนนี้เหนื่อยไม่ไหวนะครับสภาพผมเลยต้องให้ฟรีเซอร์นะครับหรือฟรีซ่านั่นเองดูสภาพแม่งนะครับนี่ตากล้องเรานะครับ ฟรีเซอร์จะมาร่วมช่วยกับเบจิต้านะครับสภาพตอนนี้คือผมเหนื่อยไม่ไหวแล้ว มึงแบ่งพลังให้เหมือนฟรีเซอร์แล้วหัวเราะด้วย มึงแบ่งพลังก่อนมึงแบ่งพลังก่อนแล้วให้หัวเราะไอสัตว์
เบ่งยังไงฮะ
มึงแบ่งพลังอ่ะ แล้วหัวเราะ มึงหัวเราะมันชั่วร้ายกว่านี้หน่อย ฮิฮิฮิก่อน เย็ดแม่ช่องกูเนี่ยเย็ดแม่เหี้ยอะไรเนี่ยฟรีเซอร์มึงหยิบดัมเบลเลย
โอ้โห เล่นเลยไหม
นี่ตามสภาพนะครับคือการที่เราเล่นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมัดอกกับหลังอย่างเดียวนะครับคือเล่นหน้าแขนกับหลังแขนก็ได้มึงเล่นหน้าแขนดิ นี่สมมุติเราเล่น hammer นะครับคือรู้เลยว่าหน้าแขนเราตรงนี้ทำงานหนักแน่นนะครับ สมมุติ มึงเล่นดีๆที่ฟรีเซอร์ มันทะมัดทะแมงหน่อยสมมุติเราเล่นไป8 rep แล้วเนี่ยต่อหลังแขนเลยเล่นไหวไหม
ไม่ได้หนักเกิน
เอาดัมเบลอันเดียวก็ได้อันเดียวก็ได้นั่นแหละ นี่เราก็ต่อหลังแขนเลยนะครับพอเราต่อหลังแขนเนี่ยเห็นปะมัดมันตรงกันข้ามกับหน้าแขนนะครับมันก็ยังออกแรงได้ นี่หน้ามึงหรือเต้าหู้ทอดเนี่ยนะครับหลังแขนเราก็ทำงานเห็นไหมไม่จำเป็นจะต้องมัดตรงข้ามที่แบบอกกับหลังอย่างเดียวนะครับแต่ส่วนตัวนะครับถ้า trick ของผมเลย trick ของผมจริงๆเลยเนี่ยเวลาเราเล่นนะมันจะเป็นไหล่กับท้องนะเล่นยังไงนะครับ เล่นไหล่ดิ นี่ดูไหล่ฟรีเซอร์ก่อนใหญ่มาก สมมติเพื่อนๆเราเล่นไหล่ไปนะครับนี่คือท่า shoulder press กับดัมเบล เล่นเสร็จนะครับสมมติ8 rep แล้ววางเราไปเล่นท้องเล่นท้องท่าอะไรดีท้องล่างเลยก็ได้เอาเล่นกับบอกนี่แหละมึงฟรีเซอร์สภาพมึง นี่ มึงเล่นดีๆดิ นี่นะครับเห็นไหมเราก็เล่นท้องล่างไปด้วยเลยนะครับเพื่อที่จะไม่กระทบกันส่วนตัวผมเนี่ยจะเอาไหล่คู่กับท้องเสมอนะครับวันที่ผมเล่นไหล่เนี่ยก็จะเล่นท้องไปเลยเพราะว่ามันทำให้ประหยัดเวลานั่นเองนะครับเราก็จะใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสภาพจะได้ไม่เหมือนฟรีเซอร์ตอนนี้นะครับ ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปซูเปอร์ไซย่าเซ็ตจริงๆช่องผมเนี่ยนะครับที่เราค่อนข้างจะอัพคลิปล่าช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่มีรายได้ส้นตีนเลยนะครับนี่อย่างไอ้น็อตเนี่ยมันช่วยแม่มันขายของกินเจอยู่นะดูสภาพแม่นี่ก็เรียกตัวมันมาให้มันช่วยถ่ายนะครับแล้วก็ออกค่าน้ำมันให้นะครับตามสภาพเลยคลิปมาเลยค่อนข้างจะช้านี่ต้องขอบคุณเจ้าน็อตนะครับที่มาช่วยถ่ายคลิปให้เราวันนี้นะครับฟรีเซอร์ของเรานั่นเองสภาพแม่งไม่ไหวละ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยตอนนี้นะครับก็รับตัดช่อง channel ของ channel อื่นก่อนนะครับเพราะว่าจะได้รายได้หลักมามีเวลามาถ่ายนะครับคือได้มีเงินกินข้าวอะไรตามสภาพเลยแล้วก็เมื่อไหร่นะครับที่สปอนเซอร์เข้าช่องเราเนี่ยเราก็จะทำคลิปได้ต่อเนื่องเพื่อนๆก็ได้ดูจนเกลียดหน้าไอ้ฟรีเซอร์กับผมแน่นอนนะครับตามสภาพเลยวันนี้ฟรีเซอร์อยากจะฝากอะไรเพื่อนๆไหม
ตอนนี้ก็รักษาสุขภาพให้ดีครับเราต้องสู้กับโควิดแล้วก็วัคซีน นี่แหละครับ
ตามสภาพเลยนะครับวันนี้ก็จบไปเรียบร้อยนะครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กดไลค์ก็ได้นะครับเดี๋ยวขอปล่อยพลังก่อนดราก้อนบอลไหนๆทีนะครับ Final Fat ปะนี่ Final Fat นี่แหละ Final Fat เอาเร็วทา เร็วฟรีเซอร์ กู มึงทาดิ จิตใจต้องสะอาดนะครับกินเจมึงเงยสูงกว่านี้ นั่นแหละทาไปเลยเร็ว
ทาไม่ต้องหวังรอสงกรานต์แล้ว
นี่แหละเล่นทดแทนเล่นตอนกินเจนี่ครับกินเจจิตใจยังขาวสะอาดสุดแล้วนะ คือถ้ามึงไปศาลเจ้าเนี่ย เขาจะจุดประทัดใส่แน่นอนนะ เย็ดแม่